คุณเอ่อคุณสมีหลาที่ พาทีมงานมาให้กำลังใจจิตภาเนาะ ทุกๆเกาะหลายๆเกาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะ นี่ ขอบคุณแม่ปู ขอบคุณลุงคำลา เดี๋ยวเรียนลงมาก่อน ขอบคุณแม่โบ ขอบคุณพี่ๆทุกเกาะทุกเกาะนะคะ แม่โบแล้วค่ะ ขอบคุณเสียปูขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยเจ้าที่ห้องหยังเห็นกันบ่ได้เนาะเห็นพ่อบ้านพ่อบ้าน <laughs> ถ้าพูดได้เขาก็จะเนาะ ขอบคุณคุณรัตนาพรขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่มิตรขอบคุณน้องพาเปีย พูดได้อีกแล้วเนี่ย โอ้น้องแนวพี่จิขอบคุณนะคะ อืม ลุงคำล่าขอบคุณค่ะน้องดอกหญ้าบ้านนาชาแนล ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่ๆขาไปช่วยดัน เอ่อน้องดอกหญ้าให้ถึงฝั่งด้วยนะคะ หรือแม้นถึงแล้วก็ พี่ก็ไม่ได้ไปถามนานแล้วเนาะ ไปไปก็ไม่ได้ถามเนาะ น่าจะถึงแล้วมั้ง ถึงก็ติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปแล้วเนาะบ่เป็นอย่างดอก คุณยายนางขอบคุณขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าได้ขึ้นไล่บ่มื้อนี้ข่อยสิไปหาเจ้าอยู่ คือบ่แจ้งเตือนข่อย เดี๋ยวเนี่ย เป็นอีหยัง ข่อยก็ไปยากยากจักว่าเป็นหยังเขาซ่องใดก็กดแล้วกดอีกพิมพ์แล้วพิมพ์อีกช่วยเขาได้ น้องแพร เนี่ยน้องแพรวาเหรอปปสาม กับพี่เติ้ล หก สวัสดี จ้าคุณยายโอ้น้องแพร น้องแพรวอปอ โอ้ยข่อยก็ข้ามมือนี้แล้วเนาะ เออขอโทษหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่ข่อยเดือนขอบคุณนี่นะ เพื่อที่จมเนี่ยก็ สี่สิบนาทีพอดีนะไหม เกินนิดหน่อยแต่ว่าบ่ถึงบ่ให้ถึงชั่วโมงโอ้ ถึงแล้วพุ่นน่ะไปเจอ เอฟ ซี จีดาภา อืม ขึ้นเขามาทักยกมือทัก <laughs> นั่นละอันละเอา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆจิดาภาก็จะขออนุญาตลงไลเนาะ ขอบคุณขอบคุณ ทั้งสามสิบแปด อุ้ยสี่สิบไล่ต้นเนี่ยสี่สิบหนึ่งขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะคุณจะมีหลาขา ขอบคุณที่พาทีมงานมัน ให้กำลังใจจิดาภาเนาะได้สี่สิบเอ็ดไลค์ทั้งหมด สี่สิบสองขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆ จิดาภาไม่ลืมพระคุณหรอกค่ะ จะจำอยู่ในดวงใจนี่แหละ พระคุณของ ทุกท่าน โอ้ยจะถอดประแจให้แม่ปู่จะหน่อยก่อนข่อยคือเขาไปหาเจ้าอย่างยาก ขออนุญาตกันเด้อแม่ปู่ ข่อยไปหาเจ้ายากยากเป็นน้ำประแจคือเป่าติดโดดเนาะเอ้า โอ้ยเฮ็ดกับบ่ถือคั่นเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวค่อยจังติดไหมเนาะ เออ นี่ละ โดนหลาย จิตภาพ เหมือนกับเขาไปยากยากบ้านลุงคำหลายผู้หนึ่ง โอ้ยเห็นบ่ถึก เดี๋ยวเอาไหม พี่พี่น้องๆทุกท่านนั่นล่ะ โอ้ยอย่าเป็นให้ไรแหมบ่ให้เป็น บ่เป็นก็เอาออก เอาออกมาพี่พี่น้องๆก็เข้าไปติดตามอยู่เด้ <laughs> ให้ไรก็ได้ อืม คันมันกดซื้อบ่ทันนี่ออกเป็นให้ไรเลยเด้อ สังเกตเบิ่งแล้ว เมื่อวานนี่ก็เที่ยนึงละ ออกบ่ทัน เดี๋ยวมื้อ